มาแล้ว
โอ้โห ยืนพูดอยู่ครึ่งวันไม่มีเสียงกรี๊ดเลยพอน้องมายังไม่ทันถึงโต๊ะเลยกรี๊ดกันใหญ่นะครับ อ่ะตอนนี้เรามีน้องๆจาก เอ เอฟ มาช่วยขายเสื้อนะครับให้น้องแนะนำตัวกันนิดนึง แนะนำตัวกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ เอฟ เก้า ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมคชา เอ เอฟ แปดครับ
ครับผม
เอาขอเสียงหน่อย
โอ้โห วันนี้นอกจากมาช่วยเราขายเสื้อตรงนี้แล้วมีคอนเสิร์ตบนเวทีด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับผม เตรียมมาอย่างดีเลยฮะมันแน่นอนวันนี้คุ้มทุกบาททุกสตางค์เลยครับ
เออ
แต่ตอนนี้แกจะหยิบกล้องอย่างเดียวหยิบเงินขึ้นมาด้วย
อ่าหยิบเงิน ไหนไหนไหน
เสื้อสองร้อยห้าสิบบาท
ไหนขอดูไหนแฟนคลับของน้องอยู่ไหนจ๊ะ เอ เอฟ อย่าให้เสียอย่าให้เสียวันนี้เราตั้งเป้าไว้ห้าตัวคิดว่ายังไงครับ
โอ้ยเกินฮะเกิน ใช่ไหมเกินใช่ไหม
ออกตัวแล้วว่าเกินห้าตัวยังไง
ไม่เกินไม่รู้ครับแต่ว่าวันนี้ไฟบังคับแล้วฮะต้องช่วยกันซื้อครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้
อ่ะใครอยากได้เสื้อจากมือน้อง
มาเลยค่ะ
มาเลยจ้ามาแล้ว
มาเลยค่ะ
อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะ
อยากอยากซื้อกับใครมาเลยเข้าแถวเลย
อ่ะเข้าแถวเข้าแถว
คนยังไม่ คนยังไม่ซื้อถอยไปก่อน
โอ้โห
มีผู้หญิงหรือผู้ชายสองไซส์ครับ
อ่ะกี่ตัวจ้ากี่ตัวคะไซส์ L ผู้หญิง L ผู้หญิงหนึ่งตัวสีอะไรคะสีขาว อ่ะตอนนี้ไม่มีตังค์ทอนเพราะฉะนั้นใครที่ถือแบงค์ห้าร้อยกรุณาซื้อไปสองตัวนะจ๊ะ
ใครจะซื้อมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้นะ
ใครถือแบงค์พันกรุณาออเดอร์ไปเลยสี่ตัว
เงินทำบุญ
ทำบุญเออ
เงินทำบุญนะจ๊ะ
นะครับ
ร่วมสมทบทุนในโครงการกำลังใจนะคะ
อ่าโอเคอันนี้พอดี รู้งานอันนี้รู้งานนะเตรียมมาพอดี อ่า โอ้โหใจเย็นๆใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ไซส์ M สีอะไรครับสีเทา M สีเทาครับมีไหมฮะ อ่า M เทาหญิงอาจจะ M เทาหญิง
นอกจากที่จะมีเสื้อยืดแล้วนะครับ
M M สีขาวนะครับ
เรายังมีเสื้อโปโลสีส้มด้วยนะครับ
ขาวอันนี้ M เทาหญิงครับ กี่ตัวจ้ากี่ตัวจ้า
สามร้อยตัวเหรอครับ
เอาไปเลยสี่ตัว เอาไปเลยสี่ตัวไหมสี่ตัวไหมสี่ตัวไหม เรียบร้อยนะลูกอ่าเรียบร้อยครับสองตัวไปแล้ว โอ้โห นี่ ทำทำยอดเหมือนจะไปเมืองนอกกันเลยลูก ขายทำยอดขนาดนี้
ไม่ขายแอมเวย์
เสร็จแล้วไปขายตรงได้เลยนะเนี่ย สองสองตัวสองตัวอ่ะสองตัวอ่ะมามาเดี๋ยวพี่ทอนให้สองตัวทอนห้าร้อยอ่ะ เอออ่ะคชาเล่นเพลงอะไรบ้างแฟนคลับถามลูก
คชาเล่นเพลงอะไรบ้างใช่ไหมฮะคชาจะ คชาจะเล่นจะเต้นเพลงบ่ายสองซึ่ง ไม่เคยเห็นหรอกคชาเต้นบ่ายสอง
เออ
ดู
ณณตอนนี้หกโมงครึ่ง
ต้องรอพรุ่งนี้เลย
ต้องรอพรุ่งนี้นะถึงจะเต้นตอนบ่ายสองนะลูกนะเออโอ้โห
ตอนบ่ายสอง
อันนี้ไปกี่ตัวแล้วไปครับ L ผู้หญิงกี่ตัวลูกกี่ตัวคะตัวหนึ่ง L ผู้หญิงสีอะไรลูกสีขาว L ผู้หญิงขาวค่ะ ขาวกับส้มไซส์อะไรครับ M M ขาวสีกับสีส้มเหรอลูกส้มอันนี้ใช่ไหมครับ M นะ M M M อ่ะ M ใส่ถุงใส่ถุงนะครับโอ้โหขายดิบขายดีเนี่ยวันหลังไม่ต้องเอาเจ้าหน้าที่มาเยอะเอาศิลปินมาแต่เที่ยงเลย
เห็นป่ะเห็นนะ ไม่เอาเลยเหรอพี่บิงเอาเปล่า
พี่ขายแต่เช้าได้กี่ตัวจ๊ะ เออเอาเป็นตัวสิ
อย่าให้พี่นับเลยพี่นับลำบาก
กล้ากล้าบอกจำนวนกันนิดนึงนี่น้องมานี่ รื้อกันไม่ทันมือเป็นระวิงนะฮะ
เปลี่ยนใจเลย
เอาไปไซส์อื่นไปไซส์อื่น M M อ่ะ
อ่ะตอนนี้นะคะ
M อ่ะสองตัวนะคะอ่ะสองตัว
เรา
L ผู้หญิงสีขาว
L พัชชาพัชชากับป้าหันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยลูกเออตากล้อง
กางกางเสื้อหน่อยขอกางเสื้อหน่อย เสื้อเสื้อกาง
เราไม่ใช่เหรอ ไอ้หนิงก็ไม่ได้ถ่ายแกนะ
เอ๊ะแฟนคลับข้างหลังใครอยากเข้าไปอยู่ในซีนมา กรุณาเสนอหน้ากันเข้ามา โอเคอ่ะเอามาขายกันต่อขายกันต่อ L ผู้หญิง L ผู้หญิงสีขาว ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง อย่าให้ต้องตัดสินใจมา L ผู้หญิงเอาไปเลยอ่ะ
มันดูยังไง
สองตัวไหมสองตัวไหม
ก็ใส่คนเดียว
เอาใส่คนเดียวใส่คนเดียวก็ใส่วันละตัวไงจะใส่วันละสองตัวไม่มีใครว่า
ก็ใส่คนเดียวไงสองสี มันจะร้อนไป
เออเหรอเหรอ
บ้านเรามันอากาศร้อน
ก็เช้าตัวก็ได้
เดี๋ยวเรียกให้พี่ต้องมาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้า
ตรงไหนอะคะ
วเอาตัว
พี่ขาตรงนี้ตัวหนึ่งอะค่ะ
สีขาว
สีขาวไซส์ M จ้า
สีขาวเอ็มกับพี่กระชาหาตัวหนึ่งค่ะ เอ็มผู้ชาย
M ผู้ชายเหรอครับ M ผู้ชายสีขาวหนึ่งตัวจ้า เนี่ยเราออเดอร์ของกันดังเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวแถว
เหมือนเหมือนแล้วก๋วยเตี๋ยวเชียงใหม่
ก๋วยเตี๋ยวออกใช่ไหม อ่ะจ่ายตังค์ก่อน
ตัง
จ่ายตังค์ก่อนแล้วแล้ว
ขอด้วยดีเมื่อกี้ซื้อไปแล้วอ่ะ
อ่ะทอนสิบทอนสิบบาทจ้า
ซื้อไหนอะไหนเสื้อ
เงินทอนเงินทอน มีอีกไหมเอาซื้อซื้อเสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้ว moonwalk ถอยไป
โอ๊ยต้องให้กำลังใจคนขาย
ให้กำลังใจคนขายให้ข้างหลังเขาได้มีโอกาสเข้ามาซื้อเสื้อกันบ้างเถอะค่ะ
ด้านหลังใครอยากจะซื้อเสื้อบ้างด้านหลัง
ด้านหลังใครอยากซื้อเสื้อยกมือยกมือยกมือ
ขยับมาเร็ว
ขยับมาขยับมา
ณจุดนี้
ขยับเข้ามาครับ สีเทาไซส์ M ผู้หญิงจ้า
ใครจะซื้อใครจะซื้อซื้อไหม
อ่ะมีเวลาอีกสิบนาทีเท่านั้นสำหรับน้องๆนะฮะน้องไบร์ทกับน้องคชาจาก เอ เอฟ นะครับ
เพราะว่าจะต้องไปเตรียมเพลงบ่ายสอง
ถูกต้องเพราะว่าเตรียมแต่ตอนนี้เลย
ใครจะซื้อเข้ามา
ใครจะซื้อเข้ามาค่ะเข้ามาเลยค่ะ
อีกสิบนาทีเท่านั้นน้องๆจะต้องกลับไปเตรียมตัวหลังเวทีแล้วนะจ๊ะเรามีโอกาสที่จะ ไซส์อะไรคะ อ่ะ
ตัวหนูอาศัยเด็กค่ะ
ตัวหนู เอ่อ สามสิบครับเอโอ้ย
ไม่ใช่
โอ้ยกรีดกรีด
เสื้อยืดค่ะไม่ใช่ชุดชั้นใน
เอาเหรอ
ค่ะ
เอาเอา S ผู้หญิงแล้วกันเนาะเอา S ผู้หญิงจ้าอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
S ผู้หญิงไม่มีค่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
S ผู้หญิงไม่มีมันหมดแล้วค่ะ
อ่ะเหรอเอาเอา M
M ก็ได้เนาะ
เอา M ผู้หญิง M ผู้หญิง
เดี๋ยวเผื่อซื้อไปเผื่อโตนะคะ
เออแล้วไปกินเพิ่มกินเพิ่มนิดนึงไง
ซื้อเผื่อโตนะคะ
อ่า อันนี้ M ผู้หญิงสีเทาไหมคะ อ่ามาอ่ะ ที่เราต้องที่ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรคือรายการทีวีเขาสัมภาษณ์อยู่
ใช่เราไม่อยากเสียงจะเข้า
เราไม่อยากพุ่งเข้าไป
จริงเราหลบก่อน
อีกสิบนาทีนะครับสิบนาที
ตะกี้ก็สิบนาทีนี่ยังสิบนาทีอีก
นาฬิกาเสีย
ศิลปินต่อไปที่จะ ที่จะมาออกมาขายเสื้อเป็นใครฮะ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูคิวเดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์ถามว่าศิลปินเรายังไหวไหมไหวแต่พิธีกรเราเป็นไง
ไม่ไหวแล้วไม่ ศิลปินต่อไปเป็นใครครับคุณมณีฮะ
อ่าโอเค
ซ้อมอยู่ใช่ไหมข้างในเอาไปอ่ะ คุณมณี
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะขายขายต่อห้านาทีห้านาทีสุดท้ายของของน้องโอเค
แล้วประตูจะเปิดแล้วโอเค
อ่าไม่ถอดสี่ตัวนะจ๊ะ โอเค
ใครนะ โซ่ อ๋อ
โอเคอ่ะมาทางนี้ทางนี้ อ่ามาถ่ายรูปตรงนี้หนึ่งตัว อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปหันหลังมาหันหลังมาเออเออ
มีคนเขาบอกอยากได้พี่เต๋าอ่ะ
สมชายเหรอ
เราเราได้แค่บอกต่อเราไม่สามารถได้
โอเค อ่าหนึ่งตัวหนึ่งตัวถอด
เราเราบอกให้แล้วนะ
อ้าวนับถอยหลังนะครับนับถอยหลัง
เดี๋ยวมีน้องโซ่
ใครที่จะซื้อเสื้อกับน้องน้องไบรท์แล้วก็น้องคชานะครับนับถอยหลังแล้วนะจ๊ะตอนนี้มีไหมมีไหมใครที่ต่ออยู่ข้างหลังอยากจะซื้อเสื้อกับน้องมีไหมครับยกมือ ยกมือยกยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้น้องเต๋าเออไม่ใช่น้องไบร์ทกับน้องประชาไปพัก
ไปพักผ่อน คชาคชากลับไปพักผ่อนอ่า
แล้วเดี๋ยวน้องโซ่ เอ เอฟ ไปออกงาน
อ่าโอเค
ณจุดนี้
ครับผม อ่าก่อน
อ๋อยังไม่กลับยังอยู่
ก่อน
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ก่อนกลับเขาอ่ะยังไม่กลับ
เขาบอกเลยเอาโซ่
ยังไง
เดี๋ยวเอาโซ่มาเลยน้อง
เอาโซ่มาเติม
เอาโซ่มาเติม
สองคนนี้สองคนนี้ รับมือไม่ไหวเอาโซ่มาเติมเงี้ยโอเค นะครับตอนนี้ระหว่างคนถ่ายรูปกับคนซื้อของนี้เราไม่รู้ว่าไหนเยอะกว่ากันนะ ที่ถือที่ถือกล้องนั่นซื้อกันยังจ๊ะซื้อยัง ซื้อยังอ่ะเดินมาเดินมาใกล้ๆมาถ่ายใกล้ๆมาถ่ายใกล้ๆมาถ่ายใกล้ๆ
ช่วงนี้นะคะขอประชาสัมพันธ์เรื่องของการเข้าไปชมคอนเสิร์ตกำลังใจด้วยนะครับ
ครับผม จ้า
สำหรับท่านที่นำ iPad ไม่ว่าจะเป็นแผ่นใหญ่แผ่นมินิ
ครับ อ่า
หรือจะเป็น
ฮะ
Samsung Galaxy Tab
จ้า
หรืออะไรก็ตามที่ขนาดใหญ่เกินเจ็ดนิ้ว
อ่าฮะ
เข้าไม่ได้หมายถึงแท็บไม่อยากอยากคิดลึก
โอเค โอเค
เรา
โทรศัพท์โทรศัพท์มือถือเกินหน้าจอเกินเจ็ดนิ้วได้ไหม
ไม่ได้
โอเค
ให้สูงสุดนะครับพวก
ครับ
iPhone iPad นี้ไม่ได้เลย
ครับ
รวมไปถึงกล้องวิดีโอทุกชนิด
ถูกต้อง
กล้องดี เอส แอล อาร์ ก็ไม่อนุญาตให้นำเข้านะครับ
นะครับ
กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็ไม่อนุญาตให้นำเข้า
ขอให้ฝากไว้ขอให้ฝากไว้เพราะว่างานนี้เป็นงานการกุศล
ขอให้ฝากไว้ ด้านหน้าเราจะมีจุดรับฝากนะครับ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฝากไว้ที่โรงจำนำอีกทีหนึ่ง
จะบ้าเหรอแล้วก็มาคืนตอนเลิก
อ่าใครที่จะซื้อเสื้อของน้องมีไหมอ่ะอาจารย์ เรียกแฟนหน่อยไหมลูก
ก็มาช่วยกันซื้อเสื้อมาช่วยกันทำบุญเยอะๆนะครับผม
อ่าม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 าเข้ามาเข้ามามา
ผมยังยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ
เอ อ อ่ามาแล้วครับมาแฟนคชามาหนึ่ง
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยขอให้ยกมือขอยกมือข้างหลังข้างหลังตัวเธอตัวเธอถ้าตัวเธอยังไม่ซื้อเสื้อถอยหลังหน่อยลูกขอให้โอกาสกับคนที่ช่วยทำบุญกันนะคะ ไหนคะโอเค เราไม่ได้เลือกคบคนที่หน้าตานะแต่ใครชูแบงค์เดินเข้ามาก่อน เออใครใครชู
ข่าวใหม่ข่าวใหม่เดี๋ยว
ว่าว่า
เดี๋ยวเราจะให้คชากับไบรท์กับเราโซ่กับเต๋าออกมา
โอเค
แต่เป็นเต๋าสมชายเข็มกลัด
อ่า มาพร้อมกับเต๋าสุโรชา
ทำไมเราไม่ได้ส่งนิ้วแบบ
และเต๋าดาวกันไฟ โอ้ย
อ่าโอเค ให้น้องกลับไปพักผ่อนอ่ะก่อน
ไปกดตังค์แป๊บซื้อเสื้อพี่เต๋าหนิงเออ
ก่อนไปก่อนไป ก่อนไปให้ทั้งสองคนนะครับฝากอะไรกับแฟนๆนิดนึงสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้ครับ
ก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะฮะที่เขาเรียกว่ามาร่วมกิจกรรมมาชมคอนเสิร์ตกันในวันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะสนุกแล้วก็อิ่มเอมกับคอนเสิร์ตในวันนี้
ครับผม
โอเคอ่า
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะฮะของพี่เต๋าพี่กระชานะครับของไม้ของเนทของโซ่นะครับมีทุกคนเลยก็วันนี้มาทำบุญด้วยกันนะครับผมก็ขอให้สนุกกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะพวกเราทำเต็มที่แน่นอน
ขอบคุณกระชาแล้วก็ไม้ครับ
ขอบคุณนะครับขอเสียงดังๆให้น้องทั้งสองคนด้วย